เขียวก่อน เหมือนเวลาเราสร้างบ้าน จะสร้างบ้านได้ต้องมีอะไรครับ
แปด
มีแปลนบ้าน แปลนก็คือพิมพ์เขียวนั่นแหละ พิมพ์เขียวบ้านใช่ไหม พิมพ์เขียว ถึงแม้ว่าเสามันจะลงสู่พื้น เป็นแค่ต้นเสาต้นเดียว แต่เรารู้ไหมครับ บ้านเราจะออกมายังไง
ใช่
เรารู้ไม่ได้ถ้าเราไม่มีพิมพ์เขียว ถูกไหม แต่ถ้าเรามีพิมพ์เขียวว่าเนี่ยช่างทำแบบนี้ เรารู้ไหมครับ หน้าตาบ้านเราจะเป็นยังไง
รู้
รู้เลยครับ เพราะว่าพิมพ์เขียวเราจะให้เขาสร้างแบบนี้ พิมพ์เขียวมันก็คืออนาคตก็คือความชัดเจนว่าเราต้องการแบบนี้ นั้นเวลามาทำธุรกิจเหมือนกัน เราต้องมีพิมพ์เขียวในการเข้ามาทำแบบชัดเจนเหมือนกัน ผมมาในฐานะที่เมื่อกี้ผมเกริ่นไปว่าผมทำธุรกิจมาแล้วผมก็ล้ม ล้มแบบเป็นหนี้เยอะมากนะครับรถก็ต้องไปอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรครับ
ไฟแนนซ์
ไม่ใช่ไฟแนนซ์ไฟแนนซ์เบาไปครับเขาเรียกว่าโรงจำนำรถอะ
เต็นท์เต็นท์
เต็นท์รถ
รถ
กู้นี่รายวันใครเคยกู้มาบ้างไอ้ดอกโหดๆรายวันนะครับหมื่นหนึ่งต้องส่งวันละวันละสี่ร้อยเนี่ย
โอ้
วันละนะครับผ่านมาหมดทุกรูปแบบ เป็นอะไรที่แบบโอ้โหแบบตกลงมาหวบแบบสุดๆเลยเหมือนกันครับชีวิต แต่วันนี้เครื่องมือที่ใช่มันจะทำให้เราฟื้นเร็ว สุดท้ายก่อนที่เราจะขยันทำอะไรก็ตาม เราต้องเลือกเครื่องมือที่ถูกก่อนใช่ไหมครับ ขยันอย่างเดียวรวยไหม
ไม่
เขาแต่คนจีนบอกขยันรวยนะ แต่ปัจจุบันนี้ใช้ได้ไหมครับ
ไม่ได้
อาจจะใช้ไม่ได้ก็ได้ เพราะถ้าเราขยันผิดเครื่องมือเป็นไงครับ กี่กี่ปีกี่ปีรวยไหมครับ
ไม่
ก็อาจจะยังไม่รวยก็ได้นะครับ ดังนั้นวันนี้เครื่องมือนี้เนี่ยอยากจะบอกทุกท่านนะครับว่า เราต้องเข้าใจก่อนว่าเราเข้ามาที่นี่ทำไม ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านมีงานที่ดีอยู่แล้ว มีธุรกิจที่ดีอยู่แล้ว มีอาชีพที่ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าสิ่งที่ท่านต้องการเนี่ยนะครับ พิมพ์เขียวในชีวิตที่ท่านต้องการ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินหรือรายได้ต้องการไหมครับ
ต้องการ
ไหนใครต้องการรายได้ที่เพิ่มขึ้นบ้างครับ
อ่า
ไหนใครต้องไหนใครต้องการตอนวัยเกษียณบ้างช่วงเราทำงานไม่ได้ เคยคิดไหมครับว่าเราจะทำงานไม่ได้
เออ
ไหนใครคิดบ้างครับว่าวันหนึ่งเราจะทำงานไม่ได้ เพราะอายุเรามากแล้ว เขาอัญเชิญเราออก เคยคิดตรงนี้ไหมครับ แล้วเราเคยคิดต่อไหมว่าเราจะทำอะไรดี เคยคิดต่อไหมครับ
ไม่เคย
อ่าไหนใครคิดแล้วบ้างครับยกมือ
คิด
บางคนก็บอกวิ่งเก็บเงินสักก้อนไปทำธุรกิจส่วนตัวมาอีกแล้วธุรกิจส่วนตัวผมพอผมพูดถึงตรงนี้ผมคนผมลุกเลยนะครับ <laughs> เก็บเงินสักก้อนทั้งชีวิตเก็บเงินโอ้โหบากบั่นเก็บเงิน เพื่อไปทำธุรกิจส่วนตัวโอ้โหถ้าผมไปล้มตอนหกสิบตอนนั้นนะครับ มีลูกมีเมียอย่างเงี้ยตายเลยครับเผอิญมันโชคดีมากที่ไปล้มตอนอายุยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
อืม
ดีไหมครับดีไหมผมว่าดีนะถ้ามองเป็นบวกนี่ดีนะครับ ล้มตอนสมัยเด็กเนี่ย เรามีโอกาสแก้ตัวแล้วเราจะได้เรียกว่าจะทำอะไรต้องรู้สึกเป็นไง ต้องคิดมากขึ้นกว่านี้ นะครับนะวันนี้เงินเงินเนี่ย ถ้าเราต้องการเงินอย่างเดียวเนี่ยงานอื่นก็ให้ได้ คือถ้าเราเอาแรงไปแลกงานอื่นมันก็พร้อมที่จะให้เงินใช่ไหมครับ ถ้าเราเอาแรงไปแลกงานไหนก็พร้อมจะให้เงินแต่ถ้าคำว่าเงินที่พี่ๆต้องการ คืออิสระภาพ ทางการเงิน เรามาดูเครื่องมือครับว่าเครื่องมือไหนให้ได้บ้าง ผมพูดเสมอนะครับก่อนที่เราจะลงแรงประโยคนี้ประโยคทองคำที่ผมใช้มาตลอดระยะเวลาที่ผมได้อ่านหนังสือผมจำไม่ได้แล้วว่าหนังสืออะไรแต่เป็นหนังสือของฝรั่ง เขาบอกว่าก่อนที่คุณนะจะลงแรงทั้งชีวิตของคุณกับงานอะไร ให้คุณคิดก่อนว่าไอ้งานที่คุณจะลงแรงทั้งชีวิตนั้นน่ะ มันตอบโจทย์เป้าหมายในชีวิตที่เราต้องการไหม คิดดีๆนะครับ เราจะลงแรงของเราไปกับงานอะไรให้คิดว่ามันตอบโจทย์เป้าหมายชีวิตที่เราต้องการไหม นะ ตอนผมเป็นหนี้เชื่อไหมครับประโยคนี้ขึ้นมาในหัวเลยแล้วผมจะกลับไปทำอะไร แล้วมันจะได้ปลดหนี้แบบผมต้องการและกลับชีวิตมาเป็นเหมือนเดิมอีกไหมผมก็คิดนะว่าไปทำวิศวะไหม คิดว่าผมจะเริ่มต้นวิศวะที่เงินเดือนเท่าไหร่ครับ หมื่นห้านี่ก็เก่งแล้วนะครับเขารับผมนี่ก็เก่งแล้วนะครับเพราะผมจบมาผมไม่เคยทำ วิศวะเลย ถึงรับก็ไม่น่าจะเกินหมื่นเจ็ดเพราะเป็นสตาร์ทเพราะรับน้องใหม่เขารับแค่หมื่นห้าเอง ใช่ไหมครับ ดอกไม่พอจ่ายด้วยซ้ำ แสดงว่าเครื่องมือก็คืองานประจำวิศวะอันนี้คือตัวผมนะครับ ถ้าผมจะไปทำตอนผมเป็นหนี้แบบที่ผมเล่าเนี่ย แสดงว่าเครื่องมือนั้นเหมาะไหมครับ ไม่เหมาะผมก็ต้องหาเครื่องมือเขาบอกก่อนจะลงแรงทำอะไรอ่ะให้ดูว่าเครื่องมือนั้นน่ะตอบโจทย์สิ่งที่ต้องการในอนาคตหรือไม่ พอมันไม่ใช่ผมก็ค้นหาค้นไปค้นมานั่นแหละครับ แล้วแล้วผมก็เจอแล้วผมก็ใส่แรงกับมัน แล้วมันก็พลิกชีวิตผมจริงๆใช้เวลาแค่ปีหนึ่งก็รู้เรื่องแล้วดังนั้นวันนี้ถ้าเราต้องการเงินแล้วมันเป็นอิสรภาพทางการเงินอิสรภาพทางการเงินคืออะไร วันนี้ไม่ได้ทำงานแต่ก็มีเงินเข้าบัญชีดีไหมครับ
ดี
ป่วยอยู่โรงพยาบาลสักสิบห้าวัน แต่งานอะไรก็ไม่รู้ที่เราปลูกปลูกมันไว้เนี่ย มันยังมีเงินเข้ากระเป๋าสตางค์เราอยู่งานอย่างนี้เราเรียกว่าดีไหมครับ
ดี
งานอย่างนี้เราเรียกว่าอิสรภาพทางการเงิน คือเป็นงานที่ เราทำระยะหนึ่งแล้วระบบมันช่วยรันแล้วสุดท้ายเนี่ยระบบมันผลิตเงินให้เราตลอดโดยที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีก เจองานแบบนี้นี่เราต้องใส่เต็มชีวิตไหมครับ ใส่เต็มแรงนะไอ้ช่วงที่เรามีแรงเนี่ยเราใส่ตรงนี้เพื่อให้มันเกิดอิสรภาพตรงนี้ เพื่อให้มันเกิดอิสรภาพขึ้นมาให้ไวเพราะวันหนึ่งเกิดเราไม่มีแรงขึ้นมาวันนั้นเราจะไม่มีแรงไปสร้างอิสรภาพทางการเงิน ตอนนี้ใครยังมีแรง อยู่แบบรู้สึกว่ามีแรงเยอะๆเยอะๆมีไหมครับอ่าเนี่ยต้องรีบหาเครื่องมือนะครับ วันนี้ Successmore ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งให้ทุกท่านเลือกถ้าท่านมองเห็นแบบผมหรือถ้าท่านว่าเออมันน่าจะเป็นโอกาสที่มันไม่ได้ลงทุนเยอะก็มาร่วมมือกัน ทำด้วยกันดีไหมครับแต่ถ้าเฮ้ยฟังฟังแล้วเฮ้ยมันมีเครื่องมืออื่นที่ให้อิสรภาพทางการเงินกว่าแล้วเราก็มีทุนอ่ะก็ไม่ว่ากัน นะครับแต่สำหรับผมเนี่ยคำว่าอิสรภาพทางการเงินเนี่ย มันต้องใช้เงินลงทุนหลักร้อยล้านขึ้น เช่นเป็นเจ้าของโรงพยาบาลอย่างเงี้ยครับไม่ใช่คุณหมอนะเป็นเจ้าของโรงพยาบาล เป็นต้นเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่มีคนเช่าจริง แถวแถวมอบูรพาอย่างเงี้ยครับดีไหมครับ
อืม
อันนั้นเป็นเครื่องมือปั๊มเงินเราได้มีอิสรภาพทางการเงินแน่นอน แต่ถ้าเราไม่มีเงินก้อนแบบนั้นเป็นไงครับได้ไหม เราสร้างมันได้ไหมครับเครื่องมือที่เป็นอิสรภาพทางการเงิน
ไม่ได้
ไม่ได้มันก็ต้องมาอะไรที่มันลงทุนน้อยนั่นแหละนะครับนั้น เงินเราต้องการอันนี้คือพิมพ์เขียวพิมพ์เขียวเรื่องชีวิตก่อนเราต้องการรายได้แล้วเป็นอิสรภาพทางการเงินที่ไม่ใช่ทำเพื่อเงิน โอเคไหมครับเรากำลังทำเพื่ออิสรภาพทางการเงินของเรา ทำงานไม่ได้หลังหกสิบมีเงินอิสรภาพทางการเงินเงินไหลเข้าบัญชีเวลาป่วยก็มีเงินไปหาหมอไม่ต้องขอลูกหลานไม่ต้องง้อลูกหลานให้มาช่วยอย่างนี้นะว่าโอเคไหม
โอเค
ก็โอเคนะครับนี่คืออิสรภาพทางการเงินต่อไปคือเวลา ไม่ใช่เวลาทุกคนมีแต่ไม่ใช่มีหลังหกโมงเย็น อย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่
อยากมีมากกว่านี้ไหมครับ
ยาก
ไหนใครอยากมีมากกว่านี้บ้างเรื่องเวลา บางคนมีเงินเยอะเลยแต่เขาไม่มีความสุขเลยเพราะเขาไม่มีเวลาให้ครอบครัวเลย เราเคยมีเพื่อนที่หรือรู้จัก คนแบบนี้ไหม มีเงินเต็มกระเป๋าเลยนะแต่ไปไหนไม่ได้ แม้แต่ไปเที่ยวยังไม่เคยไปเที่ยวต่างประเทศเลยทั้งนั้นที่เงินเป็นไงครับ เยอะเพราะถ้าไปเที่ยวมีโอกาสธุรกิจโดนโดนโกงไปเที่ยวมีโอกาสเป็นไงครับธุรกิจอาจจะมีปัญหา ไม่ไว้ใจใครอะไรพวกนี้อย่างนี้มีความสุขไหม
ไม่
เราจะอยู่ได้กี่ปีครับ เอาสัจธรรมมาพูดเลยใช่ไหมเราจะอยู่ได้กี่ปี
ร้อยปี
ร้อยปี
ไหม
โอ้โห ถ้าอยู่ร้อยปีเราทำงานไม่ได้สักหกสิบสี่สิบปีแล้วเอาเงินที่ไหนใช้ครับ ใช่ไหมอ่าทีนี้อ่าดูเวลา แต่เราต้องการอิสรภาพทางเวลาด้วยตื่นกี่โมงก็ได้อย่างนี้ดีไหมครับ
ดี
อยากจะดีไซน์ชีวิตตัวเองไปทำงานที่ไหนก็ได้อย่างนี้ดีไหมครับ ดีแล้วมีงานที่ให้ได้แบบนี้ด้วยเหรอครับ มีนะเดี๋ยวผมบอกว่ามี แต่ตอนนี้เราจะยังไม่คิดว่าเฮ้ยมันมีอิสรภาพในเรื่องเวลาด้วยเหรอ แล้วก็วันนี้อยากมีสุขภาพที่ดี ไม่อยากเครียด ไม่อยากนอนน้อยจนเกินไป ความเครียดคือบ่อเกิดของทุกอย่างใช่ไม่ใช่ครับ
ใช่
อ่าใครยังไม่เคยเครียดครับ ชีวิตนี้ไม่เคยเครียดเลยมีไหม
ยกมือ
ยิ่งเครียดยิ่งแก่ใช่ไหม
คนนี้ไม่เคยเครียดยกมือ
ยิ่งเครียดยิ่งแก่ใช่ไหมครับเออ
คนนี้ไม่เคยเครียดเลยคนนี้
พี่ดาวไม่เคยเครียดเลยใช่ไหมสุดท้ายเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะชอบแหละ มีใครบ้างไม่ชอบท่องเที่ยว อยากเที่ยวไหมถามจริงครับ
อย่า
ไหนใครอยากไปเที่ยวรอบโลกบ้างเอาแบบถ้ามีโอกาสได้ไปอยากไป เนี่ยเนี่ยคือพิมพ์เขียวของชีวิตแต่เราเนี่ย เราลืมไปหมดแล้ว เราเคยมีความฝันพิมพ์เขียวแบบผมจำได้ว่าผมก่อนหน้านะผมเคยมีพิมพ์เขียวแบบเนี้ย ผมฝันตั้งแต่สมัยผมวัยทีนวัยทีนก็คือวัยสิบเอ็ด สิบสองสิบสามอายุสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดเวลาเราดูหนังเราฟินไหมครับ
ฟิน
โอ้ยไปกับนางเอกเที่ยวต่างประเทศฟินไหมครับ ขับรถหรูๆอย่างนี้ฟินไหม ทุกอย่างฟินหมดแต่พอเราได้เข้าสู่มหาลัยเรารู้เลยว่าเงินเดือนที่เราจบออกไปได้กับค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต้องจ่าย เป็นยังไงครับ
จ้ะ
ไหนใครเก็บทุกเดือนเดือนละหนึ่งหมื่นบาททุกเดือนเลยตั้งแต่ทำงานมา ที่ไม่ยกนี่คือมากกว่านั้นหรือหรือไม่มี
ไม่มี
หรือน้อยกว่านั้น นะไหนใครเอาไปว่าเอาลดลงมาก่อน ห้าพัน ทุกเดือนตั้งแต่ทำงานมา ตั้งแต่ทำงานมาเลยนะ ห้าพัน ทุกๆเดือน ไม่มี
เก็บสหกรณ์ไง ไป
แต่งานเราดีไหม ดีนะแต่ทำไมไม่มีเก็บ
อืม
ใช่
อันนี้ต้องคิดนะครับ ใช่ไหม
ใช่
ใช่
นี่ไม่ได้ดูถูกงานเลยนะงานเราดีครับถ้าถ้าไม่ทำเอาอะไรกินใช่ไหม แต่ทำไมไม่มีเก็บ นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมต้องหาอะไรทำเพิ่ม ใช่ไหมครับทำไมต้องหาอะไรทำเพิ่มดังนั้นเมื่อเราจะหาอะไรทำเพิ่มแล้วมันได้ทั้งอิสรภาพทางการเงิน อิสรภาพทั้งเวลาอิสรภาพเรื่องของทางสุขภาพที่ดีแล้วได้ท่องเที่ยวรอบโลก แบบ ค่าฟรีได้ดีไหมครับ
ดี
ดูซิว่างานอะไรให้แบบนี้บ้าง เนี่ยผมก็คิดแบบนี้แหละ พอผมคิดเสร็จปุ๊บเผอิญว่าชั่วโมงนี้คำตอบมันเป็นธุรกิจอะไรครับ
Successmore
Successmore ผมเนี่ยนอกจากนี่คือผมเป็นเขียวของผมเนี่ย ตอนเข้ามา Successmore ผมเนี่ยคิดว่า ทำยังไงผมถึงปลดหนี้ได้ เพราะมันเยอะ มาก แต่ Successmore ครับ คือเครื่องมือที่ผมเรียกว่าประเมินแล้วว่ามันคือศักยภาพของเครื่องมือจริงๆแล้วผมก็ทุ่มแรงปรากฏว่าจากวันนั้นถึงวันนี้นะครับหนึ่งปีแรกผมก็ทำเงินหนึ่งแสนบาทได้ ปีที่สองผมก็ทำเงินที่ประมาณนะครับเกือบสองแสนบาท
อันนี้เดือนละใช่ไหม
เดือนละครับ
อ่า
ปีที่สามนะครับคือถัวเฉลี่ยบวกลบ แต่สุดท้ายมันขึ้นตลอด
อืม
มีบ้างที่องค์กรเซ็ตตัวลงมานิดหน่อยแต่ก็ขึ้นต่อแล้วก็มันจะเป็นมันเหมือนสวิงกราฟหุ้นนึกภาพออกไหมครับ
อืม
แต่มันจะขึ้นอย่างนี้ เพราะเพราะเรามีช่วงเซ็ตตัวปรับฐานนั่นนี่นู่นไหมครับมีแต่มันขึ้นอย่างนี้ครับ แล้วก็ใช้เวลาแต่ละปีต่อปีเนี่ยสามารถแสนต่อสองแสนต่อห้าแสนได้เลย นะครับนั้นส่วนปีที่สามถึงแม้จะสวิงอะไรยังไงนะครับก็หลักอยู่ประมาณนี้
อืม
สองแสนกว่าสามแสนณชั่วโมงตอนนี้นะครับณชั่วโมงตอนนี้ แต่ว่าทรายที่มันจะขึ้น มันจะขึ้นปีละประมาณแสนหนึ่ง ถ้าเราไม่ได้มีองค์กรที่เรียกว่า ยังไง องค์กรที่แบบ เอาองค์กรเก่า มาตุ้มเลยเนี่ยมันจะประมาณนี้ อันนี้คือของผมนะแต่ของคนอื่นเขาไวกว่าผม ก็มีเยอะ หรือจะช้ากว่าผมบ้างก็มีเยอะ แต่ถามว่าโดยเฉลี่ยรายได้ขึ้นปีละหนึ่งแสนบาทต่อเดือน ทุกทุกปี ดีไหม
ดี
แต่เดือนแรก สองพันหกร้อย บาทนะ เดือนแรก สองพันหกร้อย บาทรับได้ไหมครับ
ได้
บางคนต้องออกโอมาเรียนรู้เนี่ยแบบนี้แทนที่แบบจะเอาเวลาวันนี้วันเสาร์ฉลองกับเพื่อน เนี่ยมาเรียนแบบนี้ แต่ถามว่ามันใช้เวลาสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเรียนไม่กี่วันเอง พากันมารับพลังจากผู้ประสบความสำเร็จวิธีการทำงานแนวคิดการทำธุรกิจเป็นแบบอย่างการเข้าเรียนเพื่อให้องค์กรเนี่ยเข้ามาเรียนแบบเรา อยู่แบบนี้กันสัก สัปดาห์ละหนึ่งวันอย่างน้อยนะครับที่นี่เนี่ย ขึ้นปีละแสนเอาไหมครับ
เอา
ดีไหม งานประจำก็ไม่เสียโอเคไหมครับ
ดีค่ะ
ใครภาระมากบ้างตอนนี้
ยกมือภาระ
ลูกเรียน พ่อแม่ป่วยมีไหมตอนนี้
ภาระ
โอ้ นี่มีลูกมารู้เลยนะโอ้พ่อแม่เป็นยังไงเนี่ย ตอนนี้นาฬิกาเวลานี่
เร็วมาก
มันโอ้โหไม่ได้นอนเลย เนี่ยจะเป็นอย่างนี้แต่ทีนี้อ่ะ พิมพ์เขียวที่เราจะต้องมีคืออะไรนะครับพิมพ์เขียวที่เราจะต้องมีคืออะไรถ้าเราเข้ามาทำ Successmore อันดับแรกคนที่สำเร็จ เมื่อวานผู้กองวุ้นนะครับก็พูด ทุกคนเลยที่สำเร็จที่ขึ้นมาแชร์ก็พูดที่สาขาพัทยา คนที่สำเร็จล้วนแล้วเกิดจากการตัดสินใจข้อที่หนึ่งนะข้อที่หนึ่งนะครับล้วนแล้วเกิดจากการตัดสินใจ สำเร็จก่อน ว่าอยากได้แบบ อยากได้แบบคนที่พูดเนี่ย มันต้องตัดสินใจก่อน เพราะถ้าไม่ตัดสินใจเวลา upline บอกเฮ้ยพี่คอร์สนี้ดีมากเลยนะอยากให้ไปเรียนเพื่อมาสร้างธุรกิจคิดว่าเราไปไหมครับ ไม่ไปเพราะเราจะคิดเยอะมากเช่น มีค่าใช้จ่ายเรียนด้วยเหรอ ไหนจะค่าน้ำมันอีกล่ะโอ้โหคิดถึงค่าน้ำมันพี่ลองไปเปิดร้านแถวแถว อะไรนะจตุจักรดู พี่จะขับรถไปซื้อของเองไหม
ไป
พี่จะขับรถไปวางไปจองแผงเองไหม
ไป
ไปตั้งร้านเองไหม
ไป
เก็บร้านเองไหมแล้วก็ขนกลับมาเองไหม มีค่าใช้จ่ายหมดไหมครับ
มี
ออกแรงไหมครับ
อ๋อ
เหนื่อยกว่านี้อีก เชื่อผม เหนื่อยกว่า Successmore อีกงานข้างนอก ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัว แต่เราทำไหมครับ
ทำ
ทำทำไมเราถึงทำ
เพราะเป็นธุรกิจของเรา
เราอยากมีรายได้เพิ่มถูกไหมครับเราไม่อยากมีชีวิตแบบเดิมๆทีนี้พอมาเจอ Successmore ผมบอกเลยว่ามันไม่ได้ยากอะไรเลย อันดับแรกอันหนึ่งหนึ่งเนี่ยตัดสินใจสำเร็จก่อน ถ้าเราตัดสินใจสำเร็จเดือนนี้เราจะมีเป้าหมายเลยว่าอ่ะบอกมาเลย จะต้องทำยังไง โอ้โหนี่คาต้าพูดอย่างนี้กับ upline นี่ upline ละอายเลยนะครับ พูดมาเลยใช่ไหมให้ผมทำยังไงอ่ะดีไหมครับอย่างนี้
ดี
อ่าหรือว่าตัดสินใจสำเร็จต้องเริ่มจากยังไงก่อนเดี๋ยววันนี้ผมผมจะพูดต่อ ก็คือหนึ่งเนี่ยตัดสินใจสำเร็จ ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมาก เมื่อเราตัดสินใจสำเร็จปุ๊บ สอง นะครับ ตัดสินใจ เรียนรู้ เราจะบริหารเงินรายได้เราหลักสามสี่แสนต่อเดือน upline ผมตอนนี้หลักสองล้านหนึ่งแสนบาทต่อเดือน
อุ้ย
คิดว่าต้องรู้อะไรบ้างครับในธุรกิจนี้ จะไม่ขอรู้เลยแล้วขอรับแบบเยอะๆได้ไหมพี่
ได้
คือจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแต่ไม่อยากชงชงชงเส้นอย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยจะได้ไหม คือมันต้องเรียนรู้เรียนรู้ที่จะทำธุรกิจเนี่ยให้มันเติบโต คนสำเร็จทุกคนเนี่ยเขาเกิด จากความที่ตอนแรกเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เนี่ยเดี๋ยววันนี้หลังจากผมพูดจบเนี่ยเดี๋ยวจะให้แพลทินัมซึ่งมีประมาณ สามสี่ ท่านเนี่ยมาแบ่งปันว่า ไม่มีประสบการณ์แล้วสำเร็จได้ยังไง ทำไมต้องเข้าเรียนรู้ทำไมต้องตัดสินใจ ทำไมต้องเข้าเรียนรู้ อันเนี้ยตัดสินใจเรียนรู้ซึ่งสำคัญมาก และหลายคนเนี่ยไม่ได้ตัดสินใจที่จะเรียนรู้จริงจังเลย สุดท้ายความรู้งูงูปลาปลาก็ทำให้ธุรกิจไปต่อไม่ได้ ใช่ไหมครับ แล้วเราก็คิดเองว่าธุรกิจนี้มันยากจริงๆมันไม่ยาก เพราะธุรกิจนี้เราไม่ได้ทำคนเดียวเรามีทีมที่พาทำใช่ไหมครับ
ใช่
หรือเรามีทีมที่ช่วยเราทำใช่ไหมครับ
ใช่
คือมันทำกันเป็นทีมเพียงแค่เราเราทำตามทิศทางของทีมแล้วพอทุกคนเข้ามาอยู่รวมกันแบบวันนี้ ทุกคนก็จะได้พลังได้แนวคิดกลับไปแล้วก็จะไปต่อยอดธุรกิจของเขาเองแล้วก็รวมกันเข้ามาแบบนี้มันไม่ค่อยมีใครหลุด แต่ถ้าเราไม่เข้ามาเรียนเป็นไงครับ ทีมงานเราเข้าไหม
ไม่
ทีมงานเราก็ไม่เข้าเมื่อไม่เข้าเรียนผมไม่เคยเห็นคนสำเร็จคนใดเลยนะไม่อยู่ในห้องประชุม ไม่พาทีมเข้าห้องประชุมไม่มี ดังนั้นความสำเร็จในที่นี่ไม่ได้ยากเลยนะครับแค่มีวินัยในการเข้าเรียนรู้แค่นั้นเองสัปดาห์ละครั้งไหวไหมครับ ไหวไหมพี่
ไหว
เอาเดือนละแสนเลยนะ สัปดาห์ละครั้ง อย่างน้อยเนี่ยหนึ่งปีเนี้ยสัปดาห์ละครั้งหนึ่งแสนตั้งเป้าไปเลย ทีมงานอีกคนหนึ่งอยู่กำแพงเพชรไม่มีประสบการณ์เครือข่ายมาก่อนทำเดือนแรกได้ห้าหมื่นทำเดือนที่สองได้หนึ่งแสนบาท สองเดือนอยู่กำแพงเพชรไกลด้วยทีมพี่หมออู้ ทำไมเขาทำได้ไม่มีประสบการณ์มาก่อน เนี่ยทำสองเดือนก็ได้แต่เราไม่พูดถึงว่ามันเร็วขนาดนั้นเราพูดถึงหนึ่งปีแสนเอาไหมครับ
เอา
แต่ต้องสัปดาห์ละครั้งไหวไหม
ไหว
อันนี้เคลียร์ใจกันก่อนเลยนะ ถ้าสัปดาห์ละครั้งให้จับรายได้เดือนละแสนเพื่อจะขึ้นสามแสนแบบผมไม่ได้นะ โอ้โหผมว่ามันไม่ยุติธรรมเพราะงานประจำเรายังให้มาทุกวันเลย ให้ตั้งแต่กี่โมงครับ
เช้ายัน
ทำไมเราให้ได้อะแล้วเรารับกี่บาทอะ
สองหมื่น
ก็เอาเวลาเราไปเท่าไหร่แต่เราไปได้แต่อันเนี้ยผมบอกเฮ้ยอย่างน้อยเลยนะเนี่ยสัปดาห์ละครั้งอะเราต้องสู้ครับเราต้องมีวินัยเพื่อมาให้ได้โอเคไหมครับ สองแล้วนะสามครับ เต็มที่เลยนะครับโฟกัส โฟกัสใช้คำว่าโฟกัสนำหน้าด้วยโฟกัสในการทำไมครับ
ลงมือทำ
ลงมือทำ ปรึกษา upline ลุยงานวางแผนงานแล้วก็โฟกัสเพื่อทำเปลี่ยนชีวิตไม่ได้มาทำเล่นๆ เพราะที่นี่หกเดือนแตะแสนได้ ไม่ได้มีข้อแม้นะครับ ว่าหกเดือนจะแตะแสนไม่ได้ ถ้าหกเดือนมาแตะแสนไม่ได้หกเดือนเรารับที่ห้าหมื่นโอเคไหมเป็นแพลตินัม แล้วถ้าแบบโฟกัสที่ผมพูดต่อไปนี้ แล้วถ้าทำสามเดือนได้ห้าหมื่นยินดีแลกไหม เดี๋ยวผมจะบอกว่าสามเดือนห้าหมื่นทำยังไง แต่ต้องแลกสุดๆเลยแต่มันได้แน่ๆถ้าเอาจริง ได้แน่นอนชัวร์ๆผมเนี่ยไม่กลัวนะงานที่มันเหนื่อย ผมกลัวงานที่มันเหนื่อยแล้ว มันไม่ตอบโจทย์ชีวิตมากกว่า กลัวเหนื่อยไหมครับ
กลัว
ผมแบบเห็นหน้าตาเนี่ยพี่ๆไม่มีใครกลัวเหนื่อยเลย แต่กลัวเหนื่อยเหนื่อยแล้วชีวิตไม่เปลี่ยนใช่ไหมครับ กลัวเหนื่อยฟรีใช่ไหมไอ้เรากลัวเหนื่อยฟรีเรากลัวเหนื่อยแล้วชีวิตไม่เปลี่ยน ดังนั้นวันนี้ เราโฟกัสในการหลังจากเรียนรู้แล้วออกไปลงมือทำเต็มร้อยเลยก็คือใช้ชีวิตอยู่กับ Successmore แล้วเราจะใช้เวลาไม่นานเราจะเปลี่ยนแล้วก็มีตรงนี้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  มีจริงๆครับเชื่อผม มีจริงๆถ้าเอาจริงๆแล้วถูกต้องด้วยนะครับอ่ะทีนี้สามตัดสินใจเนี่ย มันเป็นการ ตัดสินใจที่เรียกว่า ดูเหมือนง่ายนะครับแต่จริงๆเนี่ย มันถูกคุมด้วยวินัยส่วนตัวหรือนิสัยส่วนตัวของเรา วินัยของเราจะทำให้เริ่มไม่เรียนรู้ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วเออธุรกิจนี้มันไม่มีอาจารย์มาเช็คชื่อด้วย ว่าใครขาดสามครั้งไม่มีสิทธิ์สอบ พอเราไม่มีวินัยใครก็พูดเราไม่ได้เพราะเป็นธุรกิจของใครครับ
ของเรา
ของเรา upline ก็พูดไม่ค่อยได้ด้วยเป็นก็เป็นธุรกิจของเราไม่ใช่ธุรกิจของ upline นั้นคนที่สำเร็จกับคนที่ไม่สำเร็จเรื่องเดียวที่ต่างกันก็คือวินัย เชื่อไหมครับว่าคนที่ไม่สำเร็จเขาก็รู้นะว่าต้องทำประมาณนี้ แต่เขาไม่มีวินัยที่จะทำต่อเนื่อง เขาเลยไม่สำเร็จผมสังเกตดูครับคนที่สำเร็จจริงๆเขาไม่ได้เก่งกว่าคนที่นั่งอยู่ในห้อง แต่เขามีวินัยกว่า บางคนจบแค่ป หกทำไมรายได้ เจ็ดแปดแสนต่อเดือน บางคนทำงานเก็บขยะขายทำไมตอนนี้เป็นไดมอนด์รับสี่แสนล่ะ เยอะมากเลยนะที่ Successmore ถามว่าพวกนั้นเขาเก่งกว่าเราเหรอครับ พวกเขาไม่ได้เก่งกว่าเรานะแต่เขาน่าจะมีวินัยแล้วก็เนี่ยทำสามข้อนี้แบบสุดๆมากกว่าเราด้วยซ้ำนะครับดังนั้นโอเคสามตัดสินใจนี้สำคัญมากเลยต่อไปก็คือมาเราจะมาเริ่มทำเงินแสนกันยังไง ดีไหมครับ
ดี
อ่าไหนใครมีสามใครจะมีสามข้อนี้บ้างครับ
ยกมือเลย
เอาแบบห้าเดือนนี้แบบหกเดือนเนี้ยเอาแบบเฮ้ยลองแสนดูดิ มันไม่ได้เหลือสักห้าหมื่น
ไม่ค่ะ
คือถ้าเราฝันเล็กอ่ะเราจะทำแบบเล็กๆมันจะสำเร็จช้า ถ้าเราฝันใหญ่นะเราจะทำแบบ โอ้โหมันเป็นธุรกิจหลักแสนหลักล้าน เราจะทำเล่นไม่ได้แล้วเป็นธุรกิจที่มันเข้า กระเป๋าเราต่อเนื่องเมื่อเราใช้ระบบเป็น นะครับเมื่อระบบมันรันแล้วคนของเราเป็นไง เนี่ยทำสามข้อนี้ แต่ใครต้องทำก่อนครับ
เรา
เราต้องเป็นแบบอย่างทำก่อนนะครับอ่าเมื่อวานคุยไปแล้วที่พัทยาแต่วันนี้คุยเพิ่มนะครับคุยเพิ่ม ถ้าใครเข้าใจนะครับสามเดือนนี้ เป็นแพลตินัมได้เดินพรมแดงได้เที่ยวต่างประเทศทริปใหม่ เราจะประกาศในวันที่สิบเอ็ดที่จะถึงนี้ทริปเก่าก็คือ Mariner of the Sea ล่องเรือสำราญ ใหญ่เป็นเบอร์สองของโลกดีไหมครับ
ดี
ใครผ่านแล้วบ้างครับยกมือ
เขา
เอ้ยสุดยอดอ่ะปรบมือให้ผู้นำเราหน่อยสามท่าน แต่ทริปหน้าที่จะประกาศวันที่สิบเอ็ดนี้พวกเราที่นั่งอยู่ในห้องนะครับไปได้หมดเลย
อืม
แค่ตัดสินใจ นะครับแค่ตัดสินใจไปได้หมดเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าจะทำเงินแสนยังไงนะครับกับที่นี่เริ่มต้นที่